กันอีกแล้ว
สนุกมาก
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากนะครับผม
ค่ะ
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมครับคาโตะฮะ
ให้แทนพูดดีกว่าครับ
พูดไม่ไหวอยู่ใช่ไหมคะ
เหนื่อยครับสนุกนะครับ
สนุกนะครับ
อ๋อ
Lipta เคยมาที่นี่เมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วก็สนุกเหมือนอย่างนี้เลยอันนี้ก็สนุกขึ้นไปอีก
ผม อ่าตรงนี้นะครับ
ค่ะแล้วค่ะตอนนี้มีซิงเกิลอะไรใหม่ๆจะมาฝากแฟนๆบ้างไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับ อ่ามีเพลงชื่อว่าเหงาครับ Lipta featuring กับพี่คิววงฟลัวครับผมก็แล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามีเพลงละคร
ค่ะ
ลอง
ค่ะ
นี่ติดตามได้เลยเพลงละครด้วยซิงเกิลใหม่ด้วย
ฟังดูครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
นะครับในปีที่ผ่านมา Lipta อยากจะความรู้สึกของทั้งคู่เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับตัวเองในปีใหม่นี้ครับ
คาโตะฮะ
อ่ะคาโตะ
ถ้าถ้าถ้าไม่นับ
ผมเหรอฮะ
ครับ
แฟนหรือผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ
<laughs> อ๋ออยากมีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วนะครับผม
ไม่ไม่อยากเปลี่ยนไปชอบผู้ชายดูบ้าง
อ๋อมีแฟนเป็นตุ๊ดนะไม่ไม่ท้องได้แต่ร้องอัศจรรย์นะครับผม
อ๋อใช่ใช่
ฝากไว้ด้วย
ผมชื่นชมพี่ชาวตรงนี้แหละครับเพราะว่าเกิดมาอยู่ซอยบ้านเดียวกัน
โอ้
ค่ะ
ใช่
เหรอฮะ
ตอนเด็กๆก็ดูเป็นคนมีสาระแบบนี้แหละครับ
ครับ
แล้วพอ
แล้วตอน
ผม
โตขึ้นมาล่ะคะ
โตอะ
มีสาระกว่าเดิมอีก
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กซอยบ้านกันจะมีความสามารถกันถึงขนาดนี้นะนะครับผม
เออซอยบ้านนี่เขาเป็นแบบนี้กันหมดเลยเนาะอยู่
ครับ
มันเป็นอยู่สองคนเป็นอยู่สองคน
ที่ไหนอะเอาเหรอเอาไปอยู่
แต่ตอนนี้ตอนนี้พี่ชาวย้ายออกแล้วนะครับ
ลาดพร้าว ฮะ
ค่ะ
ยังทิ้งผมอยู่ในซอยเดิม
แล้วไงฮะ
<laughs> นะครับผมอ่ะแล้วแทนล่ะครับปีปีหน้าอยากจะมีอะไรให้กับตัวเองบ้าง
ครับผม
มีผัวใหม่ไหมพี่แทน
ใช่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 ก็ดีเหมือนกัน ครับก็จริงๆแล้วก็ก็มีความสุขดีครับก็อยากทำงานนี้ไปเรื่อยๆใช่
นะ อ่านะครับ
ค่ะ
อยากวัยรุ่นไปเรื่อย
ผม โอเคนั่นคือความรู้สึกส่วนตัวของทั้งคู่นั่นเอง
ๆครับผม
อยากจะให้ทั้งคู่อวยพรหน่อยเพราะว่าเป็นศิลปินที่มาร่วมเขาน์ดาวน์ในค่ำคืนนี้ด้วย
ก็
สำหรับทุกท่านที่อยู่ที่ ASIATIQUE ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มากันขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็วันนี้ขอบคุณ แฟนบางกลุ่มลิตาที่ตั้งใจมาดูเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกคน
ครับ
และปีหน้าจะมีผลงานพยายามออกมาดีๆนะครับรักทุกคนมากขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่ อ่าน้องแทนน้องแทนนิด
นะคะ
ครับก็อุ้ยฮัลโหลครับก็ไม่ได้มีแค่
นึงครับ
Lipta นะครับเดี๋ยวมีใครรอดูพี่ตู่ภพธรบ้างไหมครับ
โอ้โห
อ๋อคุณพฤกษ์คุณพฤกษ์มีใครรอดูกันบ้าง เอ้ย
นั่นแน่
เยอะมาก
ใครรอดูฮั่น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  น้องแกรนน้องแกรนน้องแกรนเดอะสตาร์เออ
เยี่ยม
ไปนะ
มากันหมดหมดเลยนะครับ
โอ้
มากันหมด
ก็เรียกว่าที่นี่ เป็นงานที่เจ๋งที่สุดแล้ว
คุ้มครับคุ้ม
ครับ
คุ้มแล้ว
มาไหนก็มาดูกัน
จริงค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรจะบอกแล้วนะครับก็
เอาละ
เดี๋ยว ให้พี่ตู่ก็มาเล่นดีกว่าเดี๋ยวจะไปกินเวลาพี่ตู่
อ่า โอเคเอาละขอเสียงดังให้กับ
ใช่ค่ะ
Lipta
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เย
ขอบคุณ
ขอบคุณทุก
้
มากครับ
คนครับ
ขอบคุณด้วยนะอีกหนึ่งคู่ดูโอที่ได้รับความนิยม
ขอบคุณค่ะ